สวัสดีค่ะทริปเชียงใหม่ No Plan EP ที่ 7 เป็น EP สุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราลงมาจากดอยหลวงเชียงดาวค่ะเพื่อนๆ เราก็เดินทางมาถึงระหว่างที่จะเข้าอำเภอแม่แตงนะคะ เราก็มาเจอกับร้านขายเงาะค่ะเพื่อนๆ เราเพิ่งรู้นะคะว่าที่อำเภอแม่แตงปลูกเงาะได้ด้วย เงาะของเชียงใหม่เหรอคะเงาะแม่แตงอ๋อเงาะแม่แตงอ๋อแม่แตงปลูกเงาะได้ด้วยว้าว ปลูกในบนเขาเลยใช่ไหม โอ้ มีอะโวคาโดขายด้วย ลูกสวยๆเลย
ก็3 โล 100จ้ะ
ตะกร้าละ3 โล
เอาตะกร้าดีกว่า ซื้อตะโบไปฝากด้วย
ส้มโอเชียงดาว
ไม่มีเนื้อ ตัวอย่างให้ดูเลยเนาะ
ลุงได้ส้มโอแล้ว
เอาไปฝากยายตุ๋ยสักลูกไหม
เขาเอาลูกนั้นก็ได้ฝั่งโน้นอ่ะฝั่งโน้น
เท่าไหร่300
ผลไม้ ระหว่างเชียงดาวจะไปอำเภอแม่แตงค่ะ เงาะแม่แตง ลงมาจากเชียงดาวค่ะ มื้อเที่ยงของอีกวันนะคะ วันนี้เรา กินข้าวซอยนะคะทุกคนนี่ของคุณลุงเป็นข้าวซอยไก่นะคะ น่ากินมากไก่น่องใหญ่ มีเครื่องเคียงนะคะ อันนี้ของเราเป็น ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ร้านนี้อยู่ในปั๊มน้ำมันปตท.นะคะสาขาแม่แตง เราก็แวะชาร์จไฟแล้วก็กินข้าวเที่ยงด้วยเลยค่ะ หลังจากที่เราชาร์จไฟรถเสร็จนะคะเราก็เดินทางมาต่อกันที่พระธาตุดอยสุเทพค่ะเพื่อนๆก่อนที่เราจะเดินทางกลับชลบุรีนะคะเราก็ต้องมา
หลังจากที่เราออกมาจาก ดอยหลวงเชียงดาวนะคะทุกคน แวะกินข้าวเสร็จแล้วเราก็
ไหว้พระธาตุดอยสุเทพนะคะ
มาต่อที่พระธาตุดอยสุเทพนะคะ
ซึ่งเป็น วัดแล้วก็พระธาตุที่มีความสำคัญมากนะคะของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตของเราด้วยนะคะเพื่อนๆ
ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเหมือนเราแป๊บนึงแล้วก็เดินต่อนะคะ ถ้ามาเชียงใหม่นะคะ เราก็ต้องมา ไหว้พระธาตุดอยสุเทพ ได้ยินเสียงหอบนะคะทุกคน ครึ่งทางแล้วค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ค่ะที่เราได้เดินทางมาที่พระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เรามาเราก็มีความประทับใจทุกครั้งเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระธาตุดอยสุเทพเสร็จแล้วนะคะ เราจะเดินทางลงแล้วนะคะทุกคนไป เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะ เราเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางมาถึงจังหวัดตาก ตอนประมาณ1 ทุ่มค่ะ เราแวะพักนอนที่จังหวัดตากอีก1คืนค่ะเพื่อนๆ หลังจากเมื่อวานที่เราเดินทางออกมาจากเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆ เราเดินทางออกมาจากเชียงใหม่ออกจาก พระธาตุดอยสุเทพน่าจะประมาณเกือบบ่าย 4 โมงแล้วค่ะ เราก็ออกเดินทาง มาถึงจังหวัดตากประมาณ1 ทุ่มนะคะ ก็เลยพักที่จังหวัดตากอีก1คืนค่ะ เช้านี้ค่ะ ที่ปิงวิวนะคะ นอนที่นี่คืนนึงค่ะ ตอนนี้ก็กินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว ค่าห้องพักก็500นะคะทุกคน มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ อาหารเช้าก็เป็นข้าวต้ม เป็นสลัดนะคะ ขนมปังปิ้งกาแฟอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ก็ ในระดับหนึ่งนะคะ ตามราคาเนาะ เพราะว่าเรานอนแล้วเราก็จะเดินทางต่อไป ชลบุรีแล้วค่ะ เดินทางต่อกลับบ้านเราแล้ว ที่พักตรงนี้ก็อยู่ติดแม่น้ำปิงเลยนะคะเพื่อน น้ำเยอะอยู่นะคะ น้ำเยอะ นี้เราก็เอาของขึ้นรถอะไรเรียบร้อยหมดแล้วล่ะค่ะ คืนกุญแจอะไรหมดแล้ว กินข้าวแล้ว เราก็จะเดินทางต่อ กลับชลบุรีแล้วค่ะ สำหรับทริป เชียงใหม่ No Plan นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เราปิดคลิปที่ตรงนี้กันเลยเนาะอาจจะหลาย EP หน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่อยากตัดออกเนาะมันเป็นความประทับใจเราก็อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วย แล้วก็อยากแชร์ประสบการณ์ด้วยนะคะ อยากแชร์ประสบการณ์ที่เราออกท่องเที่ยวกันสองคนสองสามีภรรยาด้วยค่ะ ฝากทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดSubscribe นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะคะ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรหรือว่า แนะนำที่เที่ยวเราได้นะคะ ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะสองสามีภรรยาก็จะออกท่องเที่ยวอย่างนี้แหละค่ะ แต่เราจะออกท่องเที่ยวในงบที่แบบว่าไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะคะ เราก็จะมีงบท่องเที่ยวแบบประหยัดอะค่ะ ไปตาม สถานที่ที่เราอยากไปนะคะ กินอาหารอร่อยอร่อยแต่ไม่เน้นแพง ไม่เน้นหรูนะคะ กินอาหารพื้นถิ่นอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โดดห้องจางทาง ที่เธอรบกว่าไม่จุดหมาย แสงบางปุ่นปุ่นลงทับหมู่เกา ออกเดินทางสร้างฝันเรื่อยไป เจอทะเล เจอภูเขา ผู้คนมากมายยิ้มรักใน